สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ที่กำลังรับชมช่องของตุ๊บตับไก่ทองนะตอนนี้นะครับพี่น้องค่ะ เอ้าเมื่อวานนี้ ค้างไว้สัญญาไว้แล้วว่าที่พาไปเบิงพระเอกท็อปนรากรครับพี่น้องค่ะ ให้ไปถามอยู่สามคำถามเลยล่ะเพิ่นรีดมาไว้ตั้งแต่มือไปล่ำอยู่ชลบุรีพ่อพี่น้องค่ะหัวจะมีเวลาว่างถ่ายให้เพิ่นพี่น้อง มื้อนี้เราสิพาไปถามในเรื่องของอ่า เพลงน้ำตาอีสานแล้วก็แห่นางแมวแล้วก็ บางคนว่าพระเอกศูนย์มันได้คือบันไดใช่ไหมเขาจะไปถามความรู้สึกเพิ่นว่า เพิ่นศูนย์คักเราไปกับความศูนย์ของเพิ่นกับฉากที่ว่าไป โยนขวดโยนค้อนใส่บ้านนวลพิมพ์พี่น้อง เอ้ามื้อนี้จะพาไปเบิงตามสัญญาค่ะพี่น้องค่ะไป สวัสดีค่ะอุ้ยเห็นใกล้ๆแห้งรอพี่น้อง
ก็ว่าคักเนาะ
<laughs> มาตามสัญญาแล้วค่ะพี่น้องค่ะ
ครับ
เมื่อวานนี้ไปจอบไปไปลัดทาขึ้นจะไปสัมภาษณ์เพิ่นแต่ว่าอั่น ไปแล้วก็ชั้นชีดโพดเพิ่นสิขึ้นฉาก
แม่นบ่ เราก็แล่นขึ้นฉากพร้อมกัน
อืมบัดนี้ช่วงเตยล่าบัดนี้เพิ่นก็เลยบอกข่อยเอาขึ้นมาไปถ่ายคลิปซั่น
เออ แม่น แต่ว่านี่พี่ก็ว่า คือบ่มาถ่ายคลิปนำอะนะ
เราลงมาอั่นข่อยก็ขึ้นฉากบัดนี้มื้อนี้อั่นซองเบิ่งเต้นเอ้าบ้านนอนตอนนี้ซั่นดอกไปสัมภาษณ์ก่อนซั่นดอกว่า
ครับผม มีอะไรอยากแบบ
อัน
อยาก อยากรู้ อยากอะไร อยากสัมภาษณ์
อันมื้อนั้นเฮาไปเรียนอยู่ชลบุรี
ครับผม
บัดนี้อั่น ก็เลยว่าฝากถามน้องนาราด้วย มีความรู้สึกอย่างไร ที่ได้ร้องเพลงน้ำตาอีสาน
อา
ต้นฉบับคือพี่เป้าสายันที่ดังที่สุดในอดีต
อา
แล้วมีทะเลดาวอยู่หน้าเวทีนั่น
ครับ
เมืองชลบุรีเพิ่นว่า
มันก็เป็นความรู้สึกที่แบบว่า อั่น อันนี้เนาะ อัน อันดับแรกเลยคือเพลง เพลงน้ำตาอีสานนี่ก็เป็นเพลงเกี่ยวกับคนอีสานบ้านเราเนาะ แล้วแบบว่า พี่อาจจะยังไม่ได้ ไม่แบบว่าเกิดบ่ทัน แต่เหตุการณ์ที่ว่าแห้งแล้ง ความแห้งแล้งอิหยังจั่งซี้เนาะเพิ่น
อืม
บ่ บ่ทันได้พ้อแต่เจ้าของ แต่ก็ แต่ก็รู้อยู่ว่ามันเป็นเพลงที่แบบว่าบ่งบอกถึงความเป็นอีสาน และที่สำคัญคือไอ้ระเบียบวาทะศิลป์น่ะเอาโชว์แห่นางแมวมาใส่
อืม
ก็คือแบบ เป็น เป็นประเพณีของคนโคราชแหม เป็นบ้านอ้าย เพราะว่าผู้
เห็นบ่โคราชก็มีติ
แม่น ผู้ซุมผู้ใหญ่อ้ายนี่เพิ่นเคยเฮ็ดพร้อมเดะ เคยเฮ็ด เคยแห่นางแมวแบบขอฟ้าขอฝนกันนำ
อ๋อ
แต่ว่าอ้ายเกิดบ่ทันดอก ให้เพิ่นเล่าสู่ฟังซั้นดอก
<laughs> ข้อยก็บ่เคยเห็นข้อยเห็นแต่บุญบั้งไฟ
นั่นล่ะ <chuckles> แม่นบ่ คนละ มันคนละแบบประเพณีกัน แล้วบัดนี้มื้อนั้นทะ
แม่น
ทะเลดาวเนาะที่
อืม
ที่ ที่เราแสดงวันนั้นน่ะ ก็ ทุกคนก็น่าจะดูแบบว่าดูว้าวอยู่นะ
เปิด เปิดแฟลชเปิดหยังเนาะ
ดูว้าวอยู่นะ แบบ แบบ
อืม
เคยเห็นแต่แบบในคอนเสิร์ตเพิ่นเนาะ ก็มื้อนั้นก็ไปเห็น
ดีใจบ่
หน้าเวที ก็ดีใจครับ ดีใจที่แบบว่าทุกคนก็ ช่วยกัน แล้วมื้อนั้นเป็นวันที่แบบว่าทางช่อง ช่องเจ็ดแม่นบ่ เพิ่นมาถ่ายทำ
แม่นค่ะ
เวทีราย รายการอิหยังบ่รู้ มาถ่ายทำแบบว่าความเป็นอยู่ของ อ่า ระเบียบวาทะศิลป์ด้วยวันนั้น ก็ดีครับ รู้สึกดี ม่วน
<laughs> ข้อยล่ะบ่กล้ามาถ่ายพี่น้องข้อยละเกรงใจเพิ่น
จักจะกลัวอะไร เว้าของกันเราอะ บ่เคยอันนี้กัน
<laughs> ข้อยละ ข้อยละอยากถ่ายซุมื้อซุมื้อให้พี่น้องได้เห็นเพิ่นเด้พี่น้องค่ะ เพิ่นว่าถ้าถ่ายนารากรไม่ข้ามโฆษณาเลยพะนะเพิ่นว่า
เพิ่นน่ะโอ๊ย เพิ่นก็ เพิ่นก็ปากหวานเนาะ ซุ ซุเพิ่น เพิ่นก็ดาย
ดีใจหลาย มื้อนี้เพิ่นว่า อ่า รู้สึกอย่างไรที่แฟนๆให้การต้อนรับกับการกลับมาบ้านหลังเดิมเพิ่นว่า
ดีใจ ดีใจมากว่าที่แบบว่า อั่น
อืม
เรากลับมาแบบแฟน ๆ ยังเชื่อมั่นในตัวเราอยู่เนาะ แฟน ๆ ก็ยังเชื่อในคำ
อืม
ในคำเว้าในสิ่งที่เราแบบเฮ็ด ก็เป็น เป็นคนบ่ค่อยเว้าหลายเนาะ ตุ๊บตั๊บก็น่าสิรู้ แต่ว่าการกระทำก็ชัดเจนสำหรับเรา เออ
อืมนี่หม้องอยู่หม้องเซาเพิ่นดีดีพี่น้องข้อยเข้ามาหอมหอม
พี่เทนนี่จัดการให้
หอมอีหลีอันเห็นแต่อันเบลหัวหน้าเบลว่านเต็นท์นาราหอมมากซั่น
เพลงใดบัดนี้
ข้อยเข้ามาหอมอีหลีพี่น้องค่ะโอ้ยยังแม่นเพิ่นอยู่ดีเพิ่นอยู่สะอาดคักพี่น้อง
<chuckles> พี่เทนดูแลดีครับ พี่เทนดูแลดี
อืมพี่เทียนนี่ติอัน
แม่นครับ
แฟนเพลงก็ได้จอบจาก TikTok ไอ้เทียนนี่ล่ะ
แม่นบ่
<laughs>
<chuckles> แม่น พี่เทน พี่เทนหลอย หลอยถ่ายดูอยู่ครับ
ออกจากไหนเนี่ยเกาะ
ออกฉาก หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ หก
อืมหนักเท่เดียวเลยติ
หนักเทื่อเดียวรวดเดียวแล้วก็ได้พักเลยก็แตะมือกับพระเอกแพทอะ
อืม
คำเหมือน ขึ้นต่อเลย
<laughs> ข่อยนี่ติบ่มีอีตาภาคปลายเลย
บ่มี มี มีแต่ภาคเดียวเลยแม่นบ่
<laughs> มีภาคเดียวค่ะ
ลุยอย่างเดียวล่ะบัดนี้
เพิ่นเลยว่าอั่นสากกันโกรธจนว่าสากโกรธอัน อยากให้เพิ่มความสูนอีกแน่พะนาเพิ่นว่าเอ้า
ฉาก ฉาก
ข่อยก็ว่าข่อยเบิ่งอ้ายข่อยเล่นข่อยก็ให้น้ำอยู่เด้ซะดอก
แม่น แม่นบ่ อยากให้สูนกว่านี้ติ
แม่นเพิ่นว่าอยากให้สูนกว่านี้ซั่น
ย้านย้านมันเกินน่ะครับ ย้านมันเกินแบบว่า
อืม
อ่า อยาก อยากแบบให้ ให้ ให้สูนเป็น เป็นความพอดีนะครับ แต่ว่าพี่น้องติมาก็สิ
เออ
สิปรับเปลี่ยนนะครับไปเรื่อยเรื่อย
เพราะว่าเราเทิงศูนย์เราเทิงฮักเนาะ
แม่นครับเราสิสูนเราสิด่าอย่างเดียวครับ
เทิงฮักเทิงศูนย์
คือจั่งคนบ่เคยรักกันไปจั่งซี้อีก
อืมเราเหลือใจเนาะ
แม่น เราเหลือใจว่า โอ๊ย เป็นหยังแฟนเราคือเป็นจั่งซี้เนาะ แต่ก็รักเขาอยู่
อืม
แต่เฮ็ดจั่งใดได้เขาไป ได้เสียผู้อื่นไปแล้วจั่งซี้ ประมาณนั้น เอา เอาชีวิตจริงมาเล่นหรือเปล่านะ <laughs>
<laughs> ว่าไปอีกแล้วอ่ะพี่น้องนี่ล่ะสามคำถามนี่ล่ะพี่น้องถามมาพี่น้องถ้าพี่น้องอยากรู้อีกอย่างอีกรีบ
ครับ ลิสต์มาแล้วก็แล้วก็ให้ตุ๊บตั๊บมาถามได้เลยบ่ต้อง
คำถามมาเลยเด้อ
บ่ต้องย้าน
ค่ะพี่น้อง
พี่ บ่ได้เป็นตาย้านขนาดนั้น
<laughs>
พี่เป็นคำเหมือนนะ พี่ไม่ใช่เป็น เป็นแขเดะ <chuckles> ในฉาก
อยากแล้วว่าอันคันมาแล้วหาอยากพักผ่อนหาอยากนอนแฟนเพลงเขา
โอ๊ยบ่ทันได้นอนจักเทื่ออยู่ เชื่อบ่ อยาก
<laughs> นั่นบ่
ง่วงนอนอยู่ บัดเจ้าของเบิดฉากไปแล้วก็บ่หลับเดะบัดนี้
ให้มันแล้วเบิดก่อนติ
ตาซื่นไป บัดยามเจ้าของสิได้ขึ้นฉากนี่คือจั่งง่วงจั่งใดบุ
อืม ข่อยคือกันคนนี้ข่อยว่างฉากนี้แต่ว่าข่อยก็บ่กล้านอนข่อยยังข่อยตกฉาก
<chuckles> บ่กล้านอนย้านตกฉากอีหลีครับ
<laughs> นี่พี่น้องมีฮอดหน้าบ้านพุ่นเด้มีฮอดหน้าบ้านหน้าหยังเฮ็ดดีดีพี่น้อง เอาอ้ายขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับผม อ่า พ้อกันคลิปหน้าเนาะ
พ้อกันค่ะบ๊ายบายเป็นจังใดพี่น้อง เป็นจังใดพาไปเบิ่งความน่ารัก ความ friendly ของเพิ่นเพิ่นละบอกข่อยว่า มา มาถ่ายมาถ่ายได้เลยอ้ายนั่นว่างฉากนี้พะนาเฮ็ดคอนเทนต์คอนหยังรีดคำถามมาเลยเด้อพะนาเพิ่นว่าพี่น้องเห็นบ่ถ้าพี่น้องอยากถามหยังอีกรีดคำถามมาเลยค่ะพี่น้องค่ะเอ้าก่อนจะอำลาพาจากกันในคลิปนี้พี่น้องครับฝากกดติดตามกด subscribe นะคะ ช่องนี้ของตุ๊บตับด้วยนะคะพี่น้องค่ะค่ะพี่น้องเบิ่งหลายพี่น้องเบิ่งหลายพี่น้องแชร์หลายพี่น้องเชียร์หลายก็สิเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปเด้อพี่น้องเด้อเอามื้อนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนขอบคุณหลายๆและสวัสดีค่ะ